สวัสดีครับอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครเจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์นะครับ มาเราจะลองเล่นใน meta ปัจจุบันนะครับว่าตัวนี้มันยังพอไหวไหมหรือยังเล่นได้อยู่ไหมครับเหรียญที่ผมใช้จะเป็น เหรียญเน้น cooldown skill 1นะครับเมื่อ KO 8% นะเหมือนกันเลยนะทั้ง3เหรียญเลยนะรวมทั้งหมดก็เป็น 24% นะครับถ้าเรา kill ได้3ตัวภายในทีเดียวนี่ skill 1เราจะรีเลยนะเป็นเหรียญแบบยุคบุกเบิกไง โอเค ออฟก็เป็นเลือด 2,500 โจม 1,000 แล้วก็ป้องกัน 200 นะครับ พร้อมเราไปเล่น gameplay เลยดีกว่าครับ ไป ไปครับ เราไม่รู้จะทำอะไรก็ยึดธงครับ แต่ทีมเราเป็นสายหมัดหมดเลยนะ ตอนนี้ <laughs> กราฟ 3 ตัว ไม่ต้องมีโล่ก็ได้ครับ ถ้ากราฟ 3 ตัวขนาดนี้ บอกเลยว่าชิล ซาโบ คามูซาริ โอ้โห ได้ตัวอะไรอะโซโล สวย ได้โซโลมาตัวหนึ่งครับ เอสเตอร์เน็กอย่างนั้นเหรอ ขอชาร์จหน่อยแล้วกัน ขอชาร์จหน่อยแล้วกันอุ้ยไม่ตายอ่ะ ไง damage เรายังเบาอยู่ครับ เดี๋ยวยึดธง ได้ครับ เกมเรานำอยู่ เดี๋ยวไปเอา buff ก่อนครับ ขอปาดอีกหนึ่งทีก่อนแล้วกัน โหเราโดนลดไอ้นี่ว่ะลด damage อ่ะแต่เห็นแล้วไง เราได้ buff มาแล้วไง เกาหลัง โอ้ติดโล่ติดโล่ เกาหลัง เกาหลัง ดอกละหมื่นอะ บอกเลยเกาหลังแตก ยังไง โอ้โห เกือบจะได้อยู่แล้ว เอ้ยไงแต่ผมปาดไงปาดลมไงปาดลมเสร็จไปหนึ่ง ตัวอะไรอ่าฮะโรเจอร์ โรเจอร์โรเจอร์สายวิ่งบอกเลยว่าเราตีสายวิ่งตัวนี้ค่อนข้างตายยากนะ เนี่ยเขาตีแล้วเลือดเขาเด้งนะ ให้กราฟจัดการแบบ พุทธเรามาแล้วด้วย สวย อย่างนี้ชิวเลยครับพอยืนแถวสองให้ช่วยเพื่อนไว้นะ เอ้ยตัวอะไรลอยบ้านอะตัวอะไรบ้าน่ะ เอ้ยตัวอะไรวะ โซโลอ่าฮะโซโลโอ้กราฟไหวครับถ้าเป็นโซโลผมปล่อยเลย โซโลตัวนี้โซโลวิ่งด้วยไง รอนี่ครับรอปาดสวยๆครับ คามูซาริ พลาดไปนิดนึงครับนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอา buff ก่อนนะ เอา buff ก่อนเอ้ยโซโลมา ดอนโอ้โหกดผิด เฮ้ยมือผมชอบไปโดนเป็นไรวะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราได้เพื่อนเราได้สวยอยู่ ทีมเขาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เราสบายเลยอะ คือตอนนี้ตัวเราไม่ค่อยกลัวตัวอะไรครับแต่กลัวพวกกราฟอย่างเดียวนะเพราะโดน one shot ได้ต้องคอยระวังไม่ใช่ ซาโบ โอ้โหเรียบร้อยกาแล็กซี่ทีเดียวหลับ <laughs> ซาโบถึงก็เหงื่อตกเลย เดี๋ยวบูทเราจะมาแล้วโอเค ได้หมดไปแล้วครับ รอยืนปาดอย่างเดียวครับเรา เล่นแบบรัดกุมไง โอ้เพื่อนเราเก็บหมดเลยวะตอนนี้เพื่อนเราน่าจะ stack full กันหมดแล้วนะทั้ง3คนนะ โซโล่ดอนแล้วดอนแล้วก็ปาดไป โอ้แต่เขาบูตติดว่ะเอ้ยหายแล้ว1 2 1 2เคาน์เตอร์ เรียบร้อยครับผม เอาว่าช็อตนี้ได้ว่ะ เอ้ยกราฟเฮ้ยมาอีกตัวแล้วไหนกันไหนกันรอดูนะครับ ดูเชิงซาโบโอเคปาดรับ ไป1ที น่าจะชนะแล้วนะ เขาจะยึดเราไม่ได้หรอก <laughs> โคตรแรง เพื่อนเราแบกจัดเลยครับตานี้ เดี๋ยวไลค์ให้เพื่อนหน่อยไลค์ให้กราฟหน่อย แจ๋วแจ๋ว มีคนแบกเราก็ชื่นใจนะ ครับเกมต่อไปก็ยึด ธงเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรทำทีมเราไม่มีสายโล่นะยึดธงแรกเลย เอ้ยทำไมยืนนิ่งคนนึงอะ ทีมเรา กราฟเขาลงโซนห่างเดี๋ยวผมรอให้ชิวเขาหายก่อนนะแล้วเราค่อยลงไปเล่น ขอดูจังหวะครับโอเคเพื่อนเราลงไป ยังไงครับกราฟกับกราฟครับโอ้โหดอนได้ครับ โอ้ทีมเรามันเชิงหนากว่าไงนี่เคลงไปช่วยแล้วนะ เขาไม่มีชิวแล้วรอปาดอย่างเดียวครับปาดเก็บงาน ยังไงมึง ไม่โดนเหรอแต่ได้อยู่วะได้อยู่ได้อยู่ น่าจะไหวอยู่ครับ เดี๋ยวรอดอนน้ำแข็งเอา ดอน โอเคสวยๆเลย สวยๆเลย ซาโบ ซาโบมาแจมเหรอระวังแชงครับเอ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวรอ skill ก่อนครับเอา skill รีก่อนผมไม่อยากโดนแชงตัดเลือดนะมันแบบขัดอารมณ์อ่ะ รอปาดอย่างเดียวครับ โอ้ยเขาไปทงบ้านเราว่ะใช่ซาโบกับแชงอ่าฮะได้ดิ อย่างนี้ ยึดแล้วเหรอ ยึดแล้วเหรอสวย เจ็บอยู่นะซาโบอุ้ยบูติดเคาน์เตอร์อุ้ยทันอุ้ยโคตรเจ็บ บอกเลยว่าโคตรเจ็บอ่ะ ทูซันเขาน่าจะ skill หมดแล้วป่ะปล่อยมือ ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ให้หรอกธงเนี้ยหวง เอาไงโอ้ยกราฟลงมาใจเย็นครับ นี่ไงขอปาดเก็บแตกอยู่ไกลๆนะ รอครับรอ skill หนึ่งครับค่อยๆเล่นครับโอ้ตอนนี้ธงเราไปหมดเลยว่ะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนยึดธงก่อนครับ ตรง A ใครปะน่ะลาโบโอ้ยได้อยู่ ได้ครับได้ นี่ไงดอนไปหนึ่งทีดอนเล่นไง <laughs> ดอนเล่นไม่มีอะไรทำ รอครับรอ skill หนึ่งเดี๋ยวเราลงไปแจมนะ โอเคน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย มาพอดีครับ skill หนึ่งเรารอปาดครับรอจังหวะครับจังหวะนี้แหละขอทีนึงเถอะไม่ตาย โอ้ย 20,000 ยังไม่ตายเลยเหรอโอ้ยแต่ดอนได้ไงแต่ผมดอนได้ไง แต่ผมดอนได้ไงโอ้ยได้ไปตัวหนึ่งครับ สวย ตอนนี้กราฟเขาไม่มีชิวแล้วนะรอปาดปาดหน้าเค้กโอ้ยเขาดอนได้อีกอะเฮ้ย เอ้ยดอนได้แล้วไงนะยังได้อยู่ไง ยังได้อยู่ ขอดอนหน่อยเสวยซาโบไม่ให้ยึดไม่ให้ยึดโอ้โหเคาน์เตอร์แล้วดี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  ดีดีขอตีหน่อย เขาน่าจะได้นะตรงนี้ แต่เราก็ได้เหมือนกันแหละตีโอ้ดอนได้โอ้โหดอนได้เหมือนกันไงโอ้ยบูติดเหรอบูติดเหรอปาดไปก่อน น่าจะยึดไม่ได้เต็มนะครับตอนนี้ เขา ช้าไปนิดนึงครับ ถ้าผมปล่อยเร็วกว่านี้น่าจะเจ็บนะ แต่ไม่เป็นไรครับเอ้ยได้เพื่อนเราได้ตรงกลางครับน่าจะได้อยู่น่าจะชนะครับตอนนี้ซาโบขอปาดทีนึงดอนแล้วเห็นนะดอนแล้วอ่ะ <laughs> ก่อนจากขอปาดสักที <laughs> เดี๋ยว ไลฟ์เพื่อนหน่อยเพื่อนแบกนะ มาครับเกมที่3ของเรา เราเจอตัวอะไรตอนนี้ไม่เจอกราฟนะเล่นง่ายครับเจอ โซโลครับระวังโซโลตัวเดียวครับตัวอื่นไม่ใช่ปัญหาอะไร ซาโบยืนนิ่งไงขอเก็บแตก โซโลครับโซโลใช่ป่ะมาแล้วไงชาร์จรอ เจอไปหนึ่งทีเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย ตายด้วยเหรอโดนอะไรวะน่ะ เฮ้ยจ่าบ้าไม่น่าใช่เหรียญฟูนะเฮ้ยเรียบร้อย โอ้โหวิ่งเร็วขนาดนี้หมาป่าเดียวดายวิ่งเร็วขนาดนี้ <laughs> ไม่ได้แล้วต้องมายึดธงคืนแล้วเอาเรื่องเลยเจอโปรอะ เจอโปรเฉยเลยอะไรวะดึกๆขนาดนี้ยังเล่นอีกเหรอ โอ้โหไม่มันเลยอย่างเงี้ยเกมนี้ไม่มันเลยว่าจะเล่นโรเจอร์ต้องขออภัยนะครับต้องเอาโซบะมายึดธงคืนก่อน เฮ้ยแต่โปรเขาก็ตายนะก็ไม่น่าช่ำเท่าไหร่ปะอุ้ยโอ้โห ไม่ได้มองโดนเลย น่าจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ แต่เรายึดธงคืนก่อนครับโอ้โหมาโคตรเร็วโอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ มาเติมโคตรไว แต่ได้อยู่ครับผู้ซันน่าจะกันได้นะ มา ไหนโปอะ โอเคตายไปแล้ว จริงทีมเขาไม่น่ากลัวนะแต่พี่โปดิงั้นผมว่าน่าจะชนะแบบชิวๆอ่ะ แข็งแข็งอย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จ สวยเพื่อน หนวดขาวนี่เอาดิ skill ดิ เออนั่นแหละสวย ปาด เอ้ยแต่โดนอยู่นะ โดนอยู่โดนอยู่ครับโดนไปครึ่งหลอด ชิวเอาชิวออกก่อนดอนโอ้โหดอนไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรครับไหวยังไหวอยู่เลือดยังเยอะอยู่ยังเล่นง่าย เดี๋ยวรอ skill หนึ่งนะครับ รอเรามีแตกครับไปให้เซตโต้ จัดการไป เซตโต้ ร้านนี้มีเซตโต้เลยเออ เอาไป กลับก่อน พวก เอาตรงบ้านแล้ว ได้ปะ เฮ้ยอ๋อได้อยู่อ่ะผู้สั้นแล้วกันไหวเออครับตอนนี้บูธเรามาแล้วนะ ระวังนะบูธเรามานะกำแพงแล้วไงกำแพงแล้วไงปาด3โลหมดเลยนะครับเจอแล้วปาดทีเดียว อย่างนี้ก็เคาน์เตอร์ โอ้โหปล่อยเร็วไปหน่อยนึงโอ้โหพลาดเอ้ยแต่ได้อยู่ว่ะได้ตัวหนึ่ง ไหวอยู่ครับอาจจะไหวนะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์โอ้ยผมดอนได้ไงวะ เฮ้ยฮาคิสังเกตผมทำงานไง โอ้โหแต่แหลกจัดเลยโอ้ยตุกตุกตุก โอ้ย ตุกอะไรวะเนี่ยน่าจะเครื่องร้อนนะครับต้องขออภัยนะ แบตผมอาจจะหมด ได้อยู่ โอ้โหน่าจะแพ้ครับเกมนี้ เพราะธงนี้น่าจะยึดไม่ทันนะแต่ขอเอาไปตัวหนึ่งนะขอโนดขาวกลับไปตัวหนึ่งนะ อุ้ย ขอทีเดียวโอ้โหไม่ตาย เอ้ย โอ้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยเจอโปร อย่างนี้หมดสนุกเลย โอ้โหแต้ม 12,000 <laughs> นี่ต้องรายงานครับต้องรายงานเพื่อเป็นกำลังใจครับ โปรนั่นเหรอ รายงานเรียบร้อยบล็อกด้วยตาหน้าจะไม่ต้องเจอกันอีก โอเค โอเคก็จะประมาณนี้นะครับคลิปโรเจอร์เรา ก็พอเล่นได้นะครับโรเจอร์ แต่ว่าต้องยืนแถว2นะ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้พลาดคลิปต่อไปนะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย